สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สถาบันการอาชีวเกษตร จับมือ CNH Industrial ประเทศไทย ผลักดันคนอาชีวศึกษาต่อยอดเกษตรกรรมไทยไปสู่ระดับโลกค่ะ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสถาบันการอาชีวเกษตรภาคกลาง กับบริษัท CNH Industrial ประเทศไทยจำกัด เพื่อร่วมพัฒนาและผลิตกำลังคนอาชีวศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน หรือการประกอบอาชีพอิสระพร้อมร่วมการศึกษาค้นคว้าวิจัย ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการเกษตร ให้ผู้เรียนถ่ายทอดประสบการณ์วิชาการและวิชาชีพแก่ครู คณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา และร่วมการบริการวิชาการและวิชาชีพ รวมถึงบริการวิชาการและวิชาชีพ โดยตกลงร่วมมือกันในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาต่อยอดโครงการด้านการเกษตรในอนาคต คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า ยินดีที่ภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการผลักดันสนับสนุน ให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาได้เกิดการลงมือปฏิบัติจริง โดยบริษัทมอบเครื่องมือให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้ผู้เรียนมีโอกาสและประสบการณ์ในการทำงานกับเครื่องจักร เมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้วมีบริษัทเอกชนที่ซื้อเครื่องจักรไปใช้ ก็จะมีคนที่มีความสามารถเพียงพอที่จะใช้งาน ซ่อมบำรุงรักษา ขอบคุณบริษัท CNH Industrial สำหรับเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นสนับสนุนเครื่องจักรอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการให้ความสำคัญในเรื่องน้ำที่ช่วยให้เกษตรกรประสบความสำเร็จในด้านการเกษตร ตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 หากผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้จากเครื่องจักรที่มอบไว้ให้ ทำการศึกษาก็จะทำให้การเกษตรพัฒนา และนำพาประเทศก้าวข้ามวิกฤตได้ เพราะเกษตรคือหัวใจของมวลมนุษยชาติ ต้องอาศัยองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อขยายผลจากชุมชนสู่ระดับสากล เกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้คาดหวังว่าการขับเคลื่อนความร่วมมือจะทำให้มีระบบการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ เกษตรกรรมไทยประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ปลูกอ้อย ก็เช่นครั้งนี้จะเป็นการ ลงนามความร่วมมือกันในเบื้องต้นว่าเราจะร่วมมือกันต่อไป โดยทางบริษัท CNH จะให้ เครื่องไม้เครื่องมือมาเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับ วิทยาลัย แล้วก็ให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ในการทำงานกับเครื่องจักรเหล่านี้ เมื่อเขาสำเร็จออกไปแล้ว มีบริษัทเอกชนที่ซื้อเครื่องเข้าไปใช้ เราก็จะมีคนที่มีความสามารถเพียงพอที่จะไปใช้เครื่องในการซ่อม บำรุงรักษาเครื่องต่างๆเหล่านี้ได้ ก็เป็นความคิดที่ดี แล้วเป็น ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ก็หวังว่าเครื่องจักรเหล่านี้จะช่วยทำให้การเรียนการสอน ของสถาบันอาชีว ศึกษาเกษตรทั้ง 4 ภาคประสบความสำเร็จแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น